ตอนนี้นะครับเราก็จะถึงปั๊มจุดนัดหมายเราแล้วนะครับผมข้างหน้าเราปอตอทนะฮะ แล้วก็จะรออีกสองคันนะครับผมก็คือ องค์กับแบงค์ครับที่ร่วมทริปมาตลอดตลอดเลย เรามารอหรือเขามารอก่อน <laughs> ออกบ้านก็ช้าเหมือนกันนะ อ้อยอิงอยู่ <laughs> เป็นจุดนัดพบ ปั๊มที่หลายๆไบเกอร์เขาจะนัดพบกันนะมันค่อนข้างจะหาง่ายอยู่ อือฮึ อยู่ไหนล่ะ เหมือนจะยังไม่มานะครับผม เจอเพื่อนแล้ว สองคน มากันไม่ต่างกันเลย โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับผมไปแล้ว เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาอันสมควรที่จะได้เดินทางกันต่อนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะไป ที่อยุธยาก่อนนะครับผมไปหาพี่คนหนึ่งนะครับที่พี่เขาอยู่ที่นั่นเลยเดี๋ยวจะให้องค์เป็นคนนำนะครับแล้วก็ทริปนี้ จะไปทั้งหมดสี่คันนะครับอ่า ก็ เป็นพี่คนนึงไม่ผมไม่เคยเจอนะแต่ว่าองค์อะไรเคยเจอนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับกับการ ขับไปอยุธยาสระบุรีนะครับผมแล้วก็ไปน้ำตกน้ำผุดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออ <laughs> โอเค เดี๋ยวขับรถกันต่อนะครับผม ตอนนี้นะครับเราเข้าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมกำลังจะวิ่งเข้าไปที่สายเอเชียนะครับ น่าจะใช่นะ ก็เป็นเส้นที่เราคุ้นเคยและเป็นประจำในการวิ่งนะครับผมก็เส้นนี้มันก็จะพาไปได้หลายจังหวัดนะครับ ตอนนี้เราถึงที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับผมแล้วก็ มุ่งหน้าไปสระบุรี ทางเส้นเดิมนะครับผมที่จะเลี้ยวไปทางนครราชสีมานะครับเส้นประจำเลยเหมือนเมื่อประมาณ <laughs> สามอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่แล้วเรามากางเต็นท์ไง แล้วก็มาเส้นนี้ไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะมาเส้นนี้นะถ้าจะขึ้นเขาใหญ่อะ ผมว่าทางนี้มันสะดวกอยู่แหละมันจะติดอยู่เส้นเส้นพวกตรงอยุธยาสระบุรีตรงนั้นรถบรรทุกมันจะเยอะ พอหลุดช่วงนั้นมาแล้วก็จะเป็นแบบทางง่ายๆแล้วนะครับ ก็ทางแบบโอ้ชิวๆอ่ะ อันนี้เรามาจุดแวบพัก ที่แรกนะฮะ อะไรฮะ ไม่ได้อะ เติมน้ำมัน นี่มันมีคอนเทนต์อีกอันหนึ่ง รถรถบรรทุกอะที่มันคันแรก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 ทางเลยอะ ยางแม่งแตก เออยางระเบิดกระเด็นมันถึงนี่เลย เออแต่มันแต่มันฝั่งนู้นนะมันอยู่ฝั่งนู้นมันเหมือนมันรู้ว่ายางมันจะแตกอะมันมันวิ่งขวาสุดแล้วอยู่มันรู้เหมือนมันรู้ว่ายางมันจะแตกมันเข้าซ้ายเลยแล้วเสร็จกระเสร็จกระจายเต็มไปหมดเลยไม่ได้ถ่าย อ่าเอาละครับผม นี้เราก็ มา ขับกันต่อนะครับอ่าแผนมาใหม่นะครับผม แผนก็คือพี่ที่เขาอยู่อยุธยาเนี่ยเขาได้ไปถึงที่น้ำตกน้ำผุดแล้วน้ำผุดปากช่องนะ อ่าคราวเนี้ยเราอาจจะต้องไปที่น้ำตกนั้นแทน ระยะทางหกสิบเก้าโลนะครับผมประมาณชั่วโมงนึงอะขับอะ เออ แผนน่าจะมีประมาณนี้นะ เท่าที่ ถามมาแต่ว่าอนาคตก็ไม่รู้ว่าแผนมันจะไปไหนต่อ มาผ่านทางนี้อีกแล้วนะครับเป็นโรงปูนนะ แบบมาทางเดิมก็คือเคยมาแล้วก็มาอีก มันเป็นเส้นทางที่แบบมีที่เที่ยวเยอะนะแบบ ไม่รู้จะไปหมดไหวตอนไหนอะ <laughs> แล้วก็มันจะมีทางขึ้นเขาเล็กๆนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึง ใกล้ถึงแล้วแหละ เขาใหญ่นะครับ แต่ว่ามันมาอีกทางหนึ่งอะเออ แล้วก็ เลยแถวๆกลางเต็นท์เรารอบที่แล้วแบบบ้านไร่สามพออ่ะ ใช่อันเนี้ยเป็นทางที่จะไปบ้านไร่สามพอนะ ใกล้ๆนี้เลย แต่เราไม่ไปเราไปทางเขาใหญ่ตรงนู้นเลยนะครับ อืมเนี่ยเนี่ยเราจะเลี้ยวไปทางโน้น ทางเป็นทางตัดทางเขานะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยมาที่นี่หรือยังนะ เส้นเนี้ย เพราะว่าเวลามามาตาม จี พี เอส เราก็จะจำถนนหลักเอาแต่ถ้าเป็นเข้าซอยอะไรเงี้ยจำไม่ค่อยได้นะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นถนนหลักเงี้ยมันก็ดูตามป้ายได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นซอยอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้มันคือทางไหน ก็ขับมาตาม จี พี เอส อย่างเดียวเลย ก็ฝึกฝึกดูอยู่นะครับผมว่าจำทางอะไรเงี้ยมันจะได้แบบบางกรณีโทรศัพท์เราพังหรือไม่มีเน็ตเงี้ย ก็ควรจะฝึกไว้นะ น้ำผุธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับผมอีกประมาณหนึ่งโลนะครับ ตรงไปก็น่าจะถึงเลย แล้วก็ที่นี่ผมไม่เคยมานะ น้ำผุดธรรมชาติเนี่ย นี่คือการมาครั้งแรกเลยนะ ของการมาเที่ยวเลย ก็ น่าลองมาเนี่ย จริงอยากลองมานะ มานานแล้วนะ แล้วก็เพื่อนชวนมาพอดีนะ ก็ถึง ถึงแล้ว อืม ก็ดีนะเนี่ย ทางนี้ เหมือนผมคุ้นๆเหมือนเคยมาอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแบบถนนนะนำมาถนนนะไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตกนะเออ ทางก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ไหนไหนนี่ไงมันก็เห็น
มันจะเป็นทางหินหินแล้วก็สั่งทำด้วยนะ เออ น้ำก็เขียวๆดูนะ ก็โอเคอยู่ อืม ดีดีดี โอเคอยู่ ให้แบงค์ดึง เอามาเอาสักหน่อยเนี่ยเอาสักหน่อย